สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกิ๊บหนีบผม สำหรับช่าง barber นะครับ จะเป็นตัวนี้ นะครับ สั่งมาจากร้านสะดวกซื้อในเน็ตนะครับ ส่งมาจากจีน มันก็จะมีลิ้นแบบนี้นะครับ คุณสมบัติ มีลิ้น จะหนีบผม อยู่ดีมากนะครับ อ่าผมหนาๆเนี่ยสบาย แล้วก็มาเปรียบเทียบกับอันที่ บ่มีลิ้น อันที่ไม่มีลิ้น หนีบปุ๊บผมหนาๆแบบนี้ กลับคืนเลยครับผม นี่ครับ กลับคืนมาเลยครับ เนี่ยครับ เอ๊บกลับคืนมาเลยครับ แต่ถ้าตัวมีลิ้น หนีบ อยู่เลยครับ หนีบสูงขึ้นนิดนึง ยังไง อยู่เลยครับนิ่งกิ๊บ ในถุง มันจะแถมลิ้นมาให้อีกนะครับเผื่อลิ้นขาด เราก็จะเอาลิ้นที่เขาแถม มาใส่ ของเดิมของเก่าที่เคยสั่งมาแล้วนะครับที่มันขาด ใช้ด้วยกันได้นะครับ นี่ครับ ถึงจะขาด ตัวนี้ขาดไปแต่ใช้ได้ยาวนานนะครับ มันแข็งเหล็กตรงนี้มันจะแข็งมันจะหนีบอยู่ดีมาก ลองดูนะครับที่ไม่มีลิ้น ตัวที่ลิ้นขาดไป ลองดูนะครับ คุณสมบัติเหมือนกันแต่ ถ้ามีลิ้นมันจะเก็บ ได้ดีกว่านิดนึง รุ่นเดียวกันนะครับแค่ลิ้นขาด นี่ครับ นี่ครับ อยู่ดีมากเลย แล้วอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ตัวหนีบ เหล็กมันจะไม่แข็งเท่าไหร่ แล้ว ฟันมันก็จะไม่มีตัวนี้ มีกระติ๊ดเดียวเล็กๆแต่ฟันตัวนี้ มันสีหนากว่าหลายครับ นี่ มันจะเก็บผมได้ดี แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เข้าไปดูร้านสะดวกซื้อในเว็บนะครับ ไม่บอกนะครับว่า เว็บไหนเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ ลองดูนะครับส่งมาจากจีน สวัสดีครับ